อืม ครับบ่
ปูนนี่มันหนัก
เฮ้ยบาทเดียวครับ
ปรากฏก็ได้เว้ย
บาทเดียวเลี้ยวแรงเลยเนี่ย โว้ พี่น้องเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งเอา กำลังต้มเลย ต้มแซ่บ
อันนี้แก้หนาว
โอ้ ครับสวัสดีครับ ป่าน้อยหลายดิเนี่ย น้ำ กำลังพอดีเลย เม็ดบึมๆนะ ปลาใหญ่ก็จะหลงเรืออยู่บ่เนี่ยเหลืออยู่ เมื่อวานก็มีคนมาเนี่ย เมื่อวานอยู่ โอ้ อืม
โอ้ย
ครับบ่
ปูนนี่มันหนักอ่ะ
อือหือ โอ้โห
ไม่ค่อยเข้า
โอ้ เฮ้ยบาทเดียวครับ
ปรากฏก็ได้เว้ย
บาทเดียวเลี้ยวแรงเลยเนี่ย โว้ พี่น้องเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งเอา ครับเนี่ยฝีมือขนาดเลยครับ ผู้สาวเลี้ยวเบิ้ง โอ้มีหด โอ้ปลายังวะเนี่ยวะ อีโอ้ปลาสร้อย โอ้ตัวงามๆเลยไหม โอ้
เขาสอยเขาสอย
โอ้ได้ปลากดด้วย ปลากด
โอ้ยลูกมัน ลูกมันเดี๋ยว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 เงียบก่อน
นี่นี่อีกอะ ปลากด
เงี้ย
ปลาแขยง
โดนปักมือจังเลยเฮีย อุ้ยนี่เกือบอีกแล้ว เพื่อนเด้อถอยเด้อ
โอ้
ถอยเด้อถอยเด้อ
นี่ปรมาจารย์เซียนแห
วิ่งเข้าปาก ตัวใหญ่ตัวใหญ่จัง
อือหือ สุดยอดเลยโอ้ย ปวดซ้อนไหลวะ โอ้ยคักว่าพี่น้อง โดดเดียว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  โอ้หลายคักหลายเนี่ยเนาะ อ๋อลงน้ำไปแล้วตัวนั้นนะ
ขายจัง
หวานจะหกเทียนี่เตรียม <laughs> กระซังพอดี กลับบ้านเนี่ย
สร้อยน้อยๆ
กลับบ่ไหวมีสามล้อครับใส่สามล้อเพื่อให้เที่ยงกลับเลย <laughs> หนักป่า
เหนียว
โอ้ย แน่นอนเลย
รถ รถ ล้างขี้โคลนออกไม่หมด
อื ม อืม
ล้างขี้โคลนออกไม่หมด
มัน
อืม
ล้างทีหลัง ลงแล้วตัวใหญ่อะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
สวยไง อืมเก็บให้เบิด โอ้ยเบิ่ง คุณเนี่ยพี่น้องให้เบิ่งเอารถเอา ซอยกันเบิ่งนะครับนี่ หลายบ่หลาย จักหลายหรือบ่หลายก็ เบิ่งเอา
นี่อือ
บุญนะ โอ้โหบ่ธรรมดา โอ้โห สุดยอดสุดยอด
หมดมั้ง หัวแล้วนะ หกสิบมั่งห้าสิบมั่งนะ แต่ถ้าเขาเยอะเป็นสิบสิบโลก็ห้าสิบ
ตัวเล็กมากก็ปล่อยลงน้ำครับ ตัวน้อยหลาย
ปินปนินปล่อยปนิน
มันก็ โอ้ปลานิลแล้วเมื่อกี้
อืม
นี่
ปนินปนินเทนแอนแพ
ว่าธรรมดาครับผม ใจบุญบ่เฮ็ดบาปอย่างเดียวนะครับ ตัวน้อยหลายก็ปล่อยปลานิลเอาไว้มันใหญ่มากินมือหลัง ผมเอาสามีครับพี่น้องครับผมพบกันคลิปหน้าครับอีสานบ้านสวนสวัสดีครับ